สบายดี
สบายด สบายดีกันหมดทุกคนเด้อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
น้องแฝดบอม
ยู
<laughs>
<laughs> มื้อนี้เรามาถ่ายคลิปจากโทรศัพท์เนาะทุกคน ลองเบิ่งว่าการถ่ายคลิปจากโทรศัพท์นี่สิเป็นจังไดเนาะอันนี้เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่เราได้มาจากเมื่อวานนี้เนาะ มื้อนี้เราจะมาลองถ่ายวิดีโอเบิ่งเนาะทุกคนว่าจะสดใสบ่หรือว่าจะเป็นจังไดเนาะภาพมันมัวกะติชมน้องบอมกับน้องยูได้เด้อ
แม่น มื้อนี้พวกเราสิไปเฮ็ดหยังอยู่
มื้อนี้เราสิมาแต่งกินอาหารสวยนำแม่เนาะ แล้วเราก็สิลองถ่ายจากกล้องมือถือลองเบิ่งเนาะ เอามาใหม่แล้วก็ลองถ่ายเบิ่งทุกคน เดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งกันเนาะภาพจะสดใสบ่หรือว่าจะสดชื่นบ่ <laughs> แต่ตอนนี้คนบ่สดชื่นเนาะคือน้องบอมบ่สดชื่นเนาะทุกคน
เดี๋ยวเรา เจ็บตานะทุกคนเพราะว่าน้องบอมไปฉีดยางแล้วยางพาราเข้าตา <laughs> เฮ็ดให้ตาคือตอนนี้
เดี๋ยวเราก็สิไปแต่งกินนำแม่อ่ำเลยเนาะ ซึ่งโทรศัพท์ด้วยนี้จะมีกัน อะไรก็ว่า
กันน้ำกันสั้นกันสั้น
เอ้ยบ่แม่นกันสั่นกันสั่นเดี๋ยวเราสิลองเบิ่งว่ามันจะสั่นบ่เนาะ เดี๋ยวเราก็สิไปแต่งอาหารกินนำกันเลยเนาะทุกคนกินอาหารสวย
ไปเลย อันเถอะ
ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน
แม่ล่างอันนี้เหรอ
หอมลาบวะยัง
ยัง
นี่เนาะ นี่น้องยูไซน้องยูไซ กันสั่นแล้วเดี๋ยวนี้เด้อทุกคน บ่ฮู้ว่าสิหยังสั่นบ่เนาะถ้า เสียงบ่ชัดบ่เจนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะมื้อนี้เราสิมาหาแม่อ่ำนี่ แม่สบายดีเด้แม่
เดี๋ยว แม่ยุ่งแม่ไปห้างแฮวมาเอาสบายดีทุกคน อันนี้ก็แม่นโทรศัพท์ใหม่ของน้องแฝดเนาะ ได้แม่จิมาเฮ็ดยำมะเขือกิน
กินอาหารนี่
ยำมะเขือกินอาหารพื้นบ้าน
กินอาหารสวยเนาะ
อาหารสวยอาหารพื้นบ้าน พื้นเมืองอีก
พื้นบ้านยังมาพื้นเมืองอีกนะ แม่บอกอึมืดเหรอแม่
ยัง
บึงคือเนาะบึงเกิดแม่อำ <laughs> ฝนตกทุกคนอยู่รองสารฝนตกกับบ่ตกแห้งดอกเนาะแม่เนาะพอสดชื่น นี่แม่ก็เอาปลาแดกใส่แล้วทุกคน
เอาปลาแดกเอาเกลือเอาแป้งนัวใส่ ไม่เห็ด
อันเดือนนั้นแม่ต้นปลาแดกว่ะ
กะปิ
กะปิ <laughs> คือว่าต้นปลาแดก
แป้งนัวเนาะ
ตอนนี้อีเมสเอาเป็นหนัวใส่เนาะ นี่ ใส่น้อยแซ่บน้อยเอา
เกลือน้อยๆก่อน
ขนาดน้อยๆเนี่ยนะ
นี่อัดไว้
หนูไม่กินอ่ะมันแน่
น้องบ่กิน บ่แม่นหนูบ่กินน้องบ่กิน
คือว่าเหี่ยว
มะเขืออันเดียวแม่อันนี้แม่
มะเขือเขือคืน
อันนี้จะเป็นมะเขือขืนเนาะบ่แม่นมะเขือหวาน
เครือเอาแม่อันเขาก็เดี๋ยวจะไปเก็บเอาเครือบ้านแก
เขือขืน
เก็บเอาอยู่สิเด้
จวนเอาช่วนเขาดิ
สวนผู้หันว่าบ่เห็นน่ะบ่รู้ได้ยัง
น้องบอมกะ สี ซ้อมผักเนาะ
สีส้มหอม
เออสีซ้อมหอม ผักกับหอมคือกันที่บ่ล่ะ
บอบอ
บ่คืออีกว่ะผักหอมเด้เว้าหยังบ่จบ
มีมุกมาเหล่านี้
อีแม่ยังกินอีกเนาะ เป็นจังได๋แม่แซ่บแล้วบ่แม่
ยังจาง
คิดว่าแซ่บแล้วฉันบ่หาปรุงหลายฉันไปเลย <laughs> ไปกินเลย
ครั้งนี้ไม่มีมะปีใช่ไหม
ครั้งนี้บ่มีมักปีแม่นบ่แม่
แม่ตั้งบ่ซื้อ
อืมคันตั้งเสื้อนี่แม่นมักปี
ยำอาหารพื้นบ้านของแม่อยู่ ซำเหนือ แม่ตั้งบ่ใส่
อืมยำอาหารสำเหนือเนาะ
เอาไอออดไปเฮ็ดยำมะเขือเนาะ เนาะ
ฮู้เด้
บ่กินซำนะกู ยำมะเขือไอ้ออดบ่กินซำนะ
<laughs> อันนี้ของเฉพาะแม่อยู่บ้านแม่เคยกินมาแต่ตอนเด็กๆตอน
ไอพี่ไปแท่วสำเหนือหั่นบ่
อืม
ไปซัมเตอร์
ไปซัมเตอร์ไก่สำเนื้อ
มาสำเตอไก่สำเหนืออีก
ไปบ้านไอ้นิดนี่
มาเถอะก็
บ้านไอ้นิด
ไอ้นี่ซื่อ
ป่วยมุด
เอ้ยบ้านนาริวบ้านซำเหนือหั่น
เอาพวกเอ้ยมุดท่านเป็นอยู่สำเหนือว่ะนั่นกะ
อยู่เหนือก็ บ่เพิ่นไปอยู่สำเนื้อ เพิ่นเป็นคนเหนือแต่เพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่เขต
อืม มอละเด้
อ้าว
<laughs> เป็นจังแม่แซ่บบ่
เห็นเนื้อนึงบัดนี้
เข็มหน่วยนึงบัดนี้ <laughs> เมื่อกี้นี่จางหน่วยนึงบัดนี้แม่สิซอยมะเพ็ดทุกคน ช่วงนี้อีแม่ก็ไปเฮียนคือเก่าแล้วเนาะเออ
ไปสอนเหียนนะ
ไปกลับไปสอนคือเก่าแล้วเนาะเออ ลงมาไปเฮียน
ยังงงอยู่อีแม่ไปเหียนฮ้ออีแม่นี่ไปเหียนคือเก่า
อีแม่ก็กลับไปสอนคือเก่าแล้วเพราะว่า โรงเรียนเดี๋ยวนี้ก็เริ่มกลับมาสอนแล้ว
กลับมาสอนปกติ
เริ่มมาเฮียน
กลับมาเฮียนปกติ
แต่ว่า แต่ว่าบ่ได้เซ็งแม่นเนาะเซ็งแต่คนที่
เต็ง
เซ็งอันนี้
ว่าอูคือกันจะคำกลับมาเหียนน่ะกลับมาสอน
อันนี้ก็แม่นข้าวไหม้อันนี้
อันนี้ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วข้าวไหม้เขาเอิ้นข้าว
ข้าวไหม้
เรียกได้ทั้งสอง
ไหม้
<laughs> เรียกทั้งสองก็ได้ข้าวคั่วกับข้าวไหม้
อีพ่อเป็นเรือเขาคือบ่เห็นอีพ่อ
จักขี่รถจักรไปบ่ฮู้ว่าไป
อ๋อเขาว่าตอนแรกจะไปกรีดยางว่าจะเลี้ยวไปแล้วคือเครื่องส่วนยางตัวเองโลด
ตอนนี้ใกล้สิแล้วแล้วเนาะทุกคนแล้วก็เอาหอมลาบ
ใกล้ที่สำเร็จแล้ว
เออแม่หอมลาบนี่แม่สิซอยเอาวะ
โอ้แซ่บอันนี้หอม
ทุกคนมึงเด้อ มะเขือสดๆเนาะยำมะเขือสดๆเลย นี่
เอาซีมมาก่อน
คือเฮาซีมมา เอาคิดว่าคือเฮาซีม <laughs> เป็นจังได๋แม่ ปากบ่ออกเลย คือเฮาซีมมามึงนี่เนาะทุกคนน้องยูสิมาซีม
ลืมหัวกระเทียม
แม่เพชรจื้อเฮาว่าเพชรฮะ
จะเด็ดนี่
อ้าจากเพชรจื้อเฮาได้ก็คือทุกคนเมื่อกี้แม่อำเอาเพชรให้น้องยูกินเนาะ ค่าน้องยูด้วยหักอ้อม
ทางลัดเสือต้องตายด้วยทางลัด
ค่าเพชรค่าเพชรบอม
ไม่ ตายด้วยเล่ห์ก็ต้องตายด้วยกลอย่างนี้นะ
ไม่ตายด้วยเลขต้องตายด้วยกลเอาเพชรกินซีมคำเดียวนึงกินมักเพชรถึกซ้ำเอาอันเดอร์เซอร์แล้วแม่เอาอันเดอร์
กระเทียม
เยี่ยม
หัวกระเทียมใส่ละ
ถ้าว่าคนได้เฮ็ดได้หนิ
นี่
มีพ่อชวนเขาบอกกันนะ
อีแม่เอาเพชรดิบใส่เนาะแม่เนาะแม่เนาะจึงเพชรว่าจะเฮ็ดเป็นต้นเป็นต้นอยู่
เอาไปซิมวัดที่สูง
คนใด
ตั้งกินเป็นแนวเลย
บอมซีมวัดที่สองพอดีวัดที่สามหมดไปครึ่งหนึ่ง
ไม่กินหมด อืม
เฮ็ด
<laughs>
มาเริ่มเห็นงานปลาแดกเนื้อเกี่ยวซะ
เราไปยังจะแซ่บบ่แซ่บ
ปลาแดกเกียวแซ่บว่ะ
มาเลย
นี่
โอ้เขาจะเป็นรักอัน
หอม
จองมาสี่มือไปได้เกี่ยวอีเมกันได้
เห็นได้ วางแผนแล้วได้นี่เขาดำนา
เอ็ดอวดอีกใต้คือรู้สัญญาเลยพอ
ดำก็จะเป็นนั่นเด้อบ่แม่นบักตองตกดำนา
เห็นปะ เอาเจ้าของอันส่วนยางอยู่หึงท่านไปนำเอ่ย
เอ็ดมาเบิ่งสุดยาง คนตกเลยที่มาคิดยางวะ
มาเบิ่งสวน
มาเบิ่งว่ามันเสาย้อยบ่ทำอย่างนี้
น้ำบ่แม่นน้ำยางดอกน้ำฝนนี่เนาะทุกคนแล้วทุกคน
แล้วเรียบร้อย
นี่ค่ะว่าแล้วอีแม่กินไปเทื่อละคำเทื่อละคำเชื่อไปเสื้อที่ตักไปหันมืดแล้วเนาะทุกคน
อืม ชิม
ยังบ่พออีกเนาะ
คุณตายไปลงนึง เอาหอมลาบใช่ไหม
ทักเอาบ่ทันฮัก
อืม ครับ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
พอดีเกลือ
อืมคุยเนาะ
อืม
พอดีเกลือพอดีแป้งนัวแล้ว
อืม แต่ว่ามันเอายากไปหนึ่งมะเขือ
เอามาเขือคืนน่ะนี่กินบ้านที่สองทุกคน
อืม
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 แซ่บ
แซ่บ
เดี๋ยวพอก็แซ่บจังแต่ว่า
เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวอยู่เถิงเนาะทุกคน
ถ้ามันปีเสื้อให้แซ่บเราไหมเนาะ
มักปีบ่มีเราจะไปกินข้าวอยู่เถิงเนาะโดยเมนูอาหารมื้อสวยนี่ก็คือว่ายำมะเขือเนาะยำมะเขือจากสูตรแม่อำจากซำเหนือเนาะทุกคน <laughs> บูว่าสูตรสิเหลือจากซำเหนือ
ตำหุ้งกินปะ
ตำหูกระตำเอ้ยตำแล้วไหม
ไปซื้อน้ำก้อนมาแซ่บหุ้งปะ
บ่แหละ เดี๋ยวเราก็จะท่าอีพ่อมาแล้วก็กินข้าวนำกันเนาะทุกคนขึ้นไปกินข้าวนำกันอยู่เถิงเด้อโอเคทุกคนมาเด้อกินข้าวนำน้องแฝดเนาะ
อืม
เขาลืมอ่ะรีวิวอาหารเนาะพ่ออย่าไปยอมนี่ตัดหน้าเลยเออ
อันนี้ละแม่นปิ้งปลาแห้ง อันนี้คั่วไข่ปลา
พอแล้วว่ะ
อันนี้ก็คือ
อันนี้คั่วผักอึเสือสีหมู อันนี้
ซื้อน้ำมันหมูแม่ว่าแม่นซีนหมูน้ำมัน
โอ้
ซีนหมูแดน้ำมันหมูแดอัน
หมู
แคนเข้าเสียบหมด
นี้ก็คือ ยำมะเขือของแม่อำ
แม่ มากินข้าว
เด้อทุกคนกินข้าวน้ำกัน
ทุกคนก็สิอาจสงสัยแหละน้องบอมไปซื้อเนาะน้องบอมไปซื้อน้ำก้อนจะมาแซ่ใช่ไหมหู้น้องบอมอยากกินตำหู้
ทุกคนน้องบอมก็มาเนาะ <laughs> คือมาขาวแท้ มาเด้อทุกคนกินข้าว
พอกินจะอิ่มละ
แม่กินนะ
เนี่ย น้องบอมหาจะมานะ จะไปเป็นอันแซ่แข็งเลยนะ
จับน้ำขวดเลย
น้ำโซซิน
โคตรดี โคซินโคซินแฮม
ไปแล้วคนหนึ่ง เขามากินชอบคำลงไปชอบคนละ ข้าต้องการใช้ถั่ว
ปลาแห้ง ปลาแห้ง มานั่งแหนอีแม่
ที่พอเอ็มเลย
อิ่มเลย
เข้า
เออ <laughs> คือจะอิ่มแล้วเนาะ
เอา
นี่
เพิ่นอิ่ม
อีกลูกกว่าไว้ตรงนี้
มันบ่ไล่ก็ตำหุ่น
ไว้น้อย
ซอยช่องจานจ้อนพอ
ป้าทุกคนเมื่อกี้นี้เราไปกินข้าวแล้วก็กินน้ำแล้วเนาะน้องบอมกะสิมาตำบักหุ่งอีกครั้งหนึ่งซันดา
เผ็ดบ่มีว่ะ
ทุกคน
มะเผ็ด
นี่น้องบอมไปซื้อน้ำก้อนเนาะเมื่อกี้นี้น้องบอมพันมากินข้าวกับเฮาเนาะ
จัดเลยดังกรอบๆ นะ <laughs> สูตรใหม่นะก็ทุกคนไปเฮ็ดได้นะไปเฮ็ดได้แซ่บเลยแซ่บ
เอาน้ำก้อนใส่เนาะอยากคือมันแข็งทุกคน
อยากให้มันกรอบ
อยากให้อันเดียวก็อัน
มันคงกรอบ
ตำไปสุดท้ายเป็นกรอบกับบอมกรอบจอนแซนอยู่ก็
ก็แซ่บเอา แซ่บอยู่หน่อยนึง
น้อยหนึงอยู่ว่าเด้อ
มันจะเริ่มตามแล้วเนาะ โอ้โหน้ำก้อนนี้ผักละลาย หนาวก็ไปสนกินน้ำก้อนละอีก แข็ง อยู่
ฮะ
เฮาบ่มีมะเขือแห้ง
เอาเออ
<laughs> อันนี้วิธีปัดคกเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเอาเพชรใส่นะทุกคน
กินน้ำก้อนให้หมดแม่บอม ขาจืดนะ
นี่เราก็จะเอาเพชรใส่ประมาณ6เนาะ6หน่วย
ตอนนี้น้องบอมจะเอากะปิใส่เนาะทุกคน
โอ้เค็มต้องเค็มแน่เลย
ข้าวปิบ่แม่นกะปิเดี๋ยวข้าวปิ
เอาเกลือใส่ก่อนหน่อยนึงเพื่อบ่ให้มันฟุ้งติดตา
เอาเกลือใส่ก็ได้อีกนะ
ไปแล้วเนาะ
มันน่าสิได้เอาเกลือใส่ก่อนเนาะ น้องบอมจะเป็นคนแต่งเด้อทุกคนมื้อนี้
อันนี้กระเทียมเขาก็จะไปตัดบุแกะเลยเนาะ
<laughs> ของอีคาน
นี่เดี๋ยวอีกวะ
ปลาแดกเลย กุยเนาะกุยอันนี้บ่ได้กินบ่
ยัง
สงสัยเฮาจะหูดังดี <laughs> ตอนนี้น้องบอมก็เอามาข้ามใส่แล้วเนาะทุกคน
ก็อันนี้คือมะเขือเนาะ
มะเกึกกับมะข้ามใส่เนาะ เอาแซ่บๆเลยน้องบอม
สุดยอด
สุดฝีมือเลยเด้อ
เบิ่งน้องอยู่รางมาอันนี้โอ้ กินข้นมันนี่ขันคอเด้อ
แม่นซะบ่
กระพืนไปล้างไหม
เจ้า
ไม่งั้นตายแน่ๆเลยเรา
เพิ่นได้เพิ่นมักสะอาดแฮง <laughs> สะอาดขนาดเนาะผักกะหล่ำปียังมีตะบุง <laughs> ผักกาดยังมีอยู่
แล้วก็เอามะนาวใส่เลยเนาะทุกคน มักจังเด้อ
มักออก แบบแซ่บ แซ่บแซ่บหลุด
กะเข้าใจ
สิว่าเค็มจางนัวนี่ก็บ่ฮู้สิตอบเนาะฮู้แต่ว่าแซ่บๆ
ก็ห้องเขาดังเด้อห้องเขาดังเด้อตอนนี้เด้อ
เพิ่นได้หอมเขาดัง เฮาสิลองเอาปลาแดกเกี่ยวของแม่อ่ำแต่งไว้ให้เฮาเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าเห็นเฮามักกินส้มแล้วเพิ่นก็เลยว่าเอ็ดปลาแดกเกี่ยวไว้ให้เฮาเนาะทุกคนนี่ เฮาสิลองเอามาใส่เบิ่งเนาะ ว่าสิแซ่บบ่
ใส่เลยเนาะนี่เนาะ
ใส่เลย
ใส่จากม่วงเครื่องเดียว ไว้แล้วนะ
เค็ม
ลืมน้ำตาล ยังจางอยู่ก็หัน บ่ใส่หลาย รับประกันเลยว่าครั้งนี้ไม่อร่อยแน่
โอเคทุกคน
นี่น้ำก้อนเนาะ
น้ำบอมก็สิเอาหมกฮุ่งใส่แล้วเนาะนี่ หน่วยเกือบบ่ได้ได้
บ่มีไผเฮ็ดได้คือเฮาเนาะนอกจากคนยังจากสองคนเฮาเอาน้ำก้อนใส่ เฮาเห็นอยู่คลิปแล้วทุกคนเขาเจ้ากินแบบกินตำทะเลาะทะเลเขาเจ้าเอามาหุงใส่น้ำแบบนี้แล้วเขาเจ้าอันเซมาหุงนี่เซน้ำก้อน
เอ้ยเสียน้ำก้อนใส่บักหุ่ง
เซน้ำก้อนเซมาหุงโอ้เซมาหุงเซน้ำก้อนลืมเลย ที่ตัวซีซั่นออกมาแล้วเด้อ
นี่เนาะทุกคนนี่
โคตรอร่อยสุดๆเลยแหละ
ขูดใช่ว่ายังบ่ทันได้ซีมซ้ำสิว่ากิน
เอ้ยแล้วเขาจะเอาเยอะอันเดิมมากลับ
กินละล้านแหละ <laughs> อยากมีผักกะหล่ำนะเบิ่งเขากินเนาะคือแซ่บเนาะ
โอ้ตายเลย เนาะ
มักแตงซะอีกหน่อยนึง
ให้ไปซื้ออยู่ห้างนี้ไป
บ่ แล่นไปซื้อแล้วไหม
บ่
นี่
บ่กรอบเนาะ <laughs> บอกได้เลย
<laughs> บ่ก็ เป็นยังเด้อ
ส้ม
ซุมเอาน้ำตาลตัดอีกแล้ว บอกอันนั้นถามเขาเอ้ยว่าเอาแซ่บๆบ่
ไปตำอยู่ห้านได้ไปตำอยู่ห้านได้แบบนี้นะ
บ่มีผู้เอาดอก
ไปตำได้บ่มีคนกิน
แล้วเนาะทุกคน
มันส้มน้ำมากอันนี้
หน่อยเก็บทีมแล้ววันนี้
บอกว่ามันออกส้มๆมากอันมะขาม จะซีมเลย ซีมอยู่ ทำประกันครั้งนี้บ่มีใครกินนะมั้ง <laughs> อร่อย
โอเคทุกคนน้องยูก็สิขอตัวเอาไปกินอยู่ถึงเนาะไปกินนี่พ่อเพราะว่าพ่อเพิ่นว่าสิกินท้ากินตำบักหุ่งน้ำเฮาอีกเฮาสิเอาไปกินน้ำเพิ่นอยู่ถึงเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเนาะตำบักหุ่งน้องบอมสิมืดบ่กอบเอ้ยไอ้ยือไอ้น้อยก็บ่กอบเอ้ย
กรอบบ่ กรอบบ่
รอบมือเขาจะซื้อ
ป้าทุกคนนี่พอเพิ่น มาปึ๊บเพิ่นก็กินปั๊บแซ่บบ่พ่อ
ข้าวโซน้ำซาบ้าพอบ่แซ่บ
บ่แซ่บพ่อ
บ่แซ่บบ่
แน่ว่าแล้วบ่บ่แซ่บ เพิ่นบ่เอาโอ้ยสิ <laughs> ทุกคน อันนี้เรากินข้าวสุดสองเนาะอันนี้เนาะ ไปนั่งด้านนั้นไหม
ข้าวยังไม่มาอีกแล้ว
เขายังไม่ได้ลงกระเพาะกับไส้กินอีกละ
นะเขา ยังไม่กินข้าวก็กินแต่สองคำยังมืด
เป็นได
โอ้ตาย
เอาถุงยางออกไหม
อย่างเนี่ยสู้โซ่อย่าง
เป็นได บอมคิดว่าสิเลือ
อันดูสิเรื่อง
อีเพาะว่าสิยากเด้อเลือก็ซื้อถุงยางเพิ่นว่าสิ
แม่นสิบอก เสื้อไปสิเดี๋ยวพอ
ซื้อเมื่อมันเลือ
ซื้อมาไว้
มันบ่แซ่บ
เป็นตาโอเป็นตาเฮ็ดให้กินเนาะ ติดอกติดเจอเฮง มีอันกระถินกับเนาะ อือหือ
มันบ่ส้ม
อดกิน
อันนี้เฮ็ดกินน้ำมัน จนกินเคี้ยวมา เอากินข้าวเอากินชม สงสัยกินข้าวกับส้ม
กินส้มกับข้าว ส้มตำเด้
กับส้มอีกหรือ
อ้าวส้มตำเลย เป็นน้ำนองอยู่บ่นางเฝ้าอยู่มันยังบ่แลบ เอาตรง
<laughs> มันอยากมากินข้าวเป็นวะ
เกิดเรา
ที่โชว์ <laughs> มึงน้องบอมได้ใส่จอกกินน้ำตั้งว่าสองจอกเนาะทุกคน <laughs> เป็นจังเด้อตัวเองตำเป็นจังเด้อตัวเองตำ
แซ่บ
เนาะ <laughs> เสียบเลยทีเนาะ
โอ้มันนี้แมงวันไล่เนาะซื้อเลขแมงวันมันเลขออก
<laughs>
ซื้อเลขแมงวันเด้ออย่าลืมเด้อ
โอเคเนาะทุกคนเราก็กินตำบักหุ่งของน้องบอมนี่อิ่มแล้วเนาะทุกคน อิ่มขนาด <laughs> เย้ยเหมือนเขาอีก
เอาหัวบ่ได้วันนี้อารมณ์ดีว่ามีเธออยู่
โอเคเนาะทุกคนเมื่อกี้นี้น้องบอมกับน้องยูก็ได้ไปกินส้มแล้วแล้วก็กินข้าวกินน้ำเนาะ คลิปนี้เราก็ถ่ายด้วยมือถือเนาะที่เราซื้อมาใหม่เนาะทุกคนเราก็ถ่ายได้เนาะมันเป็นจังใดก็บอกกันเด้อทุกคนถ้าภาพมันบ่งามบ่ใดก็ติชมกับบอมกับยูได้เนาะถ้าบอมบ่อยู่ถ้าบอมบ่อยู่ <laughs> ถ้าบอมกับยูเว้าอย่างผิดพลาดไปก็ขอโทษนำทุกคนหลายๆเด้อ แล้วคลิปนี้เราก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเนาะรู้สึกว่าภาพมันก็โออยู่เนาะทุกคน
รู้สึกว่าหน้าตัวเองง่ายๆเนาะ
<laughs> ถ้าเป็นจังใดก็ติชมน้องบอมกับน้องยูได้เด้อทุกคน เดี๋ยวเราก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้เราก็สิขอลาไปก่อนเด้ออย่าลืมก
กับ กดไลค์กดแชร์กด
ดแชร์
Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อ
สำหรับคลิปนี้เราสิขอคนสิลาไปก่อนเด้อเนาะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย